สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วผมราคาเบาๆด้วยนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis ครับผมปี สองพันสี่ นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง สี่ เอ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม ราคานี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ สามหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็นรถบ้านก็เหยียบแสนนะครับ ไม่ได้ราคานี้นะครับผม แต่ช่วงล่างดีเครื่องเกียร์ดีนะครับ แม็กสวยๆขอบสิบห้านะครับผม ภาษี หกสอง นะครับ เลี่ยมชุดโอนครบครับผม เป็นเครื่อง สี่ เอ นะครับ คันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องดีนะผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เกียร์ออโต้ มีชุดเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่ปทุมนะครับผม ถนนติวานนท์นะครับ ซอยร่วมสุข นี่นะครับ ภายในครับผม ก็พอได้นะครับ ราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ รถใช้สองระบบนะครับ น้ำมันและ แอล พี จี ผมประหยัดประหยัดเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำมันก็ขึ้นราคากันอีกแล้วนะครับ นะครับ เป็น Toyota Altis ปี ศูนย์สี่ ครับผม สีก็มีแตกมีร่อนบ้างนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆก็จะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ